กับสบายดีพี่น้องบ่ทุกหม่องทุกบ่อน FC ทุกท่านพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากกินข้าวแล้ว
พี่น้อง
แกงหน่อไม้ นางโซซีมือ วันนี้
ยับ
เฮากับแม่น้องเทนพี่น้องสิพากันมาสอนนาง
มึงอะไรสอนกูบอกว่าตอนนี้นะเห็นบอก
เมื่อแล้ว
กูสิเบิ่งบ่าวเนาะ อย่าเข้ามาจอย
สิสอนนางลงขีบ
อย่าเข้ามามันบ่ดูเดี๋ยวอยู่กับกูนะ ที่กับผู้ชายน่ะน่าจะเสียดแท้
จังหน่อยผัดเกี่ยวข้าวนี่
แม่น
สิบ่มีเวลาลงให้นางเฮาก็สิยาก นางก็สิได้ลงเองเป็นเนาะ
ตึกกาได้
ฮะ
คาน
เออเฮาสิสอน
พามึงน่ะ
สิพยายามสอน
แม่น้องนี่บอกพี่น้องเนาะเพิ่นคันน่ะพี่มึงว่า ผิดพลาดไปมึงว่ามึงเฮ็ดไปเดี๋ยวฉัน แก้ไขใหม่
แต่ตัดคลิปนะนางเป็นแล้วเนาะ
เออ
ตัดคลิปนะนางเป็นแล้วพี่น้อง
ครับ เป็นแล้ว
ตัดคลิปมันเป็นแล้ววันนี้เฮาสิมาสอน
ท่านน่ะสิดูบ่เนาะ
วันนี้สิมาสอนนางลงคลิป เอาจับ
ตึกกาแล้วลงคลิปมันเขียน
เปิด
คลิปบ่เป็น
บ่เป็นหยังบ่เขียนก็ได้ ออกจากคลิปเอาไปตรงนี้ซะจ่อยตรง YouTube
ว่า
แม่นปึ๊บ เอาไปไม้บวก
ใช่
นี่ไม้บวก แม่นบวก เอาไปตัวนี้มันอัปโหลด ตัวสิถ้าจะสิลงคลิปตัวสั่งกินข้าว
แม่น
กดเข้าไปจิ้มตึก
ได้ว่า
ถัดไปบัดนี้
สำบายดีพี่น้อง
อัปโหลดว่าหลายขั้นตอน
พี่น้องก็สิ
กำลังลงอยู่ค่ะ กำลัง นี่เขาจะกันรอเบิ่งลูกศรตัวนี้ดิ มันรอเบิ่งเลย อัปโหลดแล้วจักหน่อยอีกจักนาทีเฮ้ย อีก15นาทีแล้วพี่น้องอุ้ยซาว ปิดคลิปแล้วเปิดใหม่จ้ะปิดเน็ต ถ้าสัญญาณสะจะก็ปิดเน็ตแล้วเปิดใหม่
ฮัลโหล
อยู่ก็โดน
พอนั่ง
ตอบคอมเมนต์เนี่ยเด้อเด้อสองขีดนะ
พอนั่งก็ร่างเริ่มลง
เออ อย่าลองเบิ่งพี่น้อง
คือไผน่ะ
วานสาว
ตอบคอมเมนต์โลดนะ ไล่ตอบโลด
ไปจัดการ
จะไปคือกัน
จัดการส่วน
ขอบคุณค่ะ
จัดการ
ผู้จัด
เป็นโอกาสดีนะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องเทนยังบ่เมื่อ ถ้าแม่น้องเทนเมื่อเนาะกามันก็สิมีเวลาไปเบิ่งเนาะก็ยาก
แม่ ไปจะเหมือนเดือนใด
มึงคือฮอดกูแต่เฮ้ย
ก็คือฮอดนะพี่น้อง
มึงไปซ้ำมึงไปขึ้นฮอดกูเด้เหี้ยอ้าว ขอโทษพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ว่าเขาจะพี่น้องฮะ
ว่าหยอกกันนะพี่น้อง
บ่เพิ่นสิเมื่อสิมีคนหายนำแล้ว
เออ
ตัวพวกแทนกูเลยเฮ้ย
หายก็หายเมื่อสุรินทร์แล้วพุ่นแหละ
แม่น้องแท้กับเปิดไปสิเมื่อง่ายเนาะ
ช่วงท้ายพุ่นแหละเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแหละ
แม่น
เออมันแม่น้อง MB EBM แต่เกี่ยวเขาแล้วบ่เฮ้ย
แม่น
ใช่
ถ้าจะบ่มีเวลามาเดี๋ยวไปเกี่ยวเขา
อืม
แม่นเนาะ
ว่านเธอก็จ้างคนเกี่ยวเขา
คือบ่บอกฉันฉันจะไปถ่ายคลิป
อืม
น่ะ
ว่านนี่
เนาะเอ้มึงก็คือบ่บอกกูกูก็มึงไป
โอ้โห
มาดำหน้าโลกาคือไปหากันทีเดียว60คนส่วงอ่ะเด้
เออ
ว้าถูกครั้งแรกเนาะเจ้ โลกามือเดียวสี่ตา60คนแบบว่าเอา
ช่วงดำหน้าดิพี่น้องไปถ่ายกับแม่น้องเทน
เออเอาบ่อั้นว่าซั่นไปๆมาโลดจ่ายครึ่งมื้อเนาะแล้วครึ่งมื้อเด้
เออ
หน้าป้าน่ะมันแบบว่า
เออ
หลายคนเลย
คันสิบ่เอาก็ยันเกรงใจหมู่หมู่มาแล้วก็เอาลงลงนำกัน
ได้สำได้ก็เอา
แล้วครึ่งมื้ออืมมันก็ม่วนมันแล้วไวเนาะ
ได้สำได้ก็เอา
ใช่
สะอาดจักหน่อยแล้วสิจ้ะ
เอ็มโหตัวเขียวนั่นน่ะบ้านบ่
อืม
อืม เธอก็บ่เชิญฉันไปเนาะฉันจะไปรีวิวหน้าเธอให้ FC ดู
เธอก็คิดบ่ได้เด้เธอก็ลืม เธอก็คิดบ่ถึง ก็แค่จ้างคนเกี่ยวเขานี่
อืมงามบ่
อืมหน้าตาดีเนาะ
อืม
ไป
แถมใจดี อยู่ไส
อืมนะครับ
นอร์เวย์
อืม
ลงเคจับตัวนี้ได้ลงไปจับตัวนี้ได้
อืม บ่ตัวต้องเข้าตัวนี้คันลงคลิป
อ่า
ต้องเข้าไม้บัว
อืม
ลองเข้าดู
มันซ่าก็นั่นปิดเน็ตเปิดใหม่ติ
ตึบ แล้วก็อัปโหลดแล้วก็จิ้มอันนี้
เออมึงเห็นแล้วเฮ้ยกูเรียนบ่เป็นนี่นะ
ตัวเห็นได้ไส
กูไปเขานี่ก่อน
นี่ อืมคือการ
แล้วก็จิ้มอันนี้
อืมคือการ
แล้วก็ติ้ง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 นี่
อืม เห็นแบบนั้น
บ่อันนั้นคือคลิปเราตัดต่อเด้
อืม
อันนี้เราบ่ได้ต่อเรามีวิดีโอเราแบบว่าแล้วเลยเด้
มันไว
อ่า
มันไวแบบนั้น
อันนี้แบบเราน่ะ
เออเอ๊ะเห็นแบบนี้แล้วเออ
อันนี้เราตัดต่อ
มันจะไหนเห็นแบบนั้น
อันนี้ก็ต้องแบบว่าเวลา
กระซ้อนมันตัวนี้นำเหมือนเป็นหยัง
อันนี้นางเป็นแล้ว
เป็นอะไรนะแบบ
เป็นอะไร
เป็น
ตัดต่อน่ะเป็นแต่นางลงบ่เป็นเนาะ
แม่
อืมมึงจะไปหาตัดผู้ชายมาใส่เด้อเฮ้ย
อืม
แต่ว่าเขียนชื่อคลิป
ถ้ามันเป็นแค่คิดยังมันเป็นพี่น้อย ถ้าสมมติว่าเอาว่ากับบ่ได้
บ่เป็นหยังก็ บ่ ก็เวลาเจอหมู่จะให้หมู่เขียนให้นะเฮ้ย
เออ
อืม
อ่า
เออลงเขียนตามหลังได้บ่
อืมตามหลังได้ ขอให้โทรแบบผ่านโฆษณา
ราคาคนยาให้มันเป็นคือมันตัวน้อย
ตัวเนาะนี่เฮาสิเขาบอกให้ เขาไปโฆษณาเด้อซะจ้ะ
โฆษณา
อ่า
ไม่ต้องดู
อื
ลงคลิปไป
ม
แนว
อะไร
คันโฆษณานะให้ตัวเข้าไปในโคมจิ้มเข้าไป
อืม คนตัวนี้ตัวนี้
โคมตัวนี้อ่ะ
คือลาครบนะ
ลายโคมบ่
อืม
รอ เห็นบ่เห็นบ่เห็นลูกศรขึ้นเยอะ
สอน
ตัวเห็นตัวอยู่เห็นอยู่นี่
นี่
เออ
นี่
เออนี่
เออเห็นเออเห็น
ตัวก็จิ้มเข้าไปนี่ถึงมันสิบ่มีรูปภาพตัวก็จิ้มเข้าไปแล้ว ขันไว้ตึ๊บ
เออ
เห็นบ่มันขึ้นนะนี่เห็นบ่ตัวสุดท้ายนี่
เออ ตัว A
ตัว ตัว S
A ตัว S นะเออเจออยู่เออ
S ตัว S
เออ
จิ้มปุ๊บนี่นะ
อืม มันคือขึ้นตัวแดงตัว A นะ
นี่แล้วมันสิขึ้นแบบนี้จิ้มปุ๊บเนาะ
จะได้ผู้นี้ก็เป็นผู้โชคดีนะคะ
เออ
โชคดีมาก
ตัวเห็นลูกศรนี่นะอยู่เลย
ตัวดำนี่เออเห็นอยู่
ให้ตัวจิ้มมันนี่
เออ
มันสิมีคำว่าเปิด แล้วตัวจิ้ม มันสิอยู่ขึ้นอันนี้
ตัว ตัวดำบ่
ให้ตัวสีดำๆอยู่เทิงมัน
เออ
เห็นบ่
เออ
แต่ปกติตัวจิ้มคำว่าปุ๊บมันสิมีตัวนี้ ตัวนี้นะ
เออเออ
ให้ตัวจิ้มสีดำนี่อยู่เทิง
อืม จิ้มช่องเถื่อบ่
แล้วตัวก็บ่เทื่อเดียว
ตัวสีฟ้า
แล้วก็ตัวสีฟ้า
เออ
แล้วก็มาตัวสุดท้ายสุด
เออ
จุบ แล้วสิขึ้นสีดำแบบนี้
เออ
แล้วตัวก็มาปิดอยู่พี่อาซา อันนี้นี่ตัวนี้นะเห็นเยอะ
เออ ตัวเจนี่บ่เออ
ส่ง ยากเติบเลยเนาะ
น่าเตอะ อ่ะสิเป็นลาเถอะ
ตึบตึบ แล้วก็ส่ง
อืม
แล้วสิมาขึ้นสีฟ้าเนาะ เห็นว่าตัวเห็นอยู่ฟ้านี่
อืมเห็นอยู่
ตัวก็บันทึก
เออเออ
หลายขั้นตอนเติบไปเนาะ
อืม เออสิจำได้นะพี่เนาะ
แล้ว
อืม
บอกตัวก็เปิดอัตโนมัติไว้
อืม ตัว ตัว มัน โอ้ยพี่น้อง
สู้
เพื่อสิจำได้นะพี่น้องลงเองเออ
สู้ๆจึงได้ก็ได้อยู่แล้ว
สมผิดพลาดเห็นได้บ่เนี่ย
นะ
สมผิดพลาดเห็นได้
การพยายามถามหมู่
เออ
ตัวก็พยายามเห็นไผก็
เขาก็จะ
ถาม
เขาก็ลองอยากเฮ็ดลงเบิ่งพี่น้องเนาะแต่ว่ามันต้น
อืม
เขาก็ อยากเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องนั่นคืออยากเฮ็ดอยู่ได้เออ แล้วหมู่ถ่ายคลิปอะ เวลาลงไปลงมันน่ะนะพี่น้องเนาะทำบ่ รบกวนสันสัตว์เนาะ
เนี่ยบ่แม่นว่ารบกวนนะบ่เป็นหยังดอกบางเทื่อไผกับแบบว่าว่างบ่ตรงกันหั้นเด้
แม่น
เธอไม่ใช่ว่าเธอไปหาหน่อไม้คนเดียวคือมื้อนี้แหละ
เออเออ
เธอก็สิได้แบบถ่ายแล้วแล้วเธอก็ลงโลด
เออ
จังบ่ต้องถามหมู่นี่เฮ้ย
ก็ต้อง
มันสิบ่ได้เสียเวลาเออ
เออ
อันนี้ต้องมานั่งถามหมู่เนาะพี่น้องเพื่อสิ
นั่นแหละ ก็หมู่ลงอะตัวหาเสียหักกันลงวะ
มันก็สิช้า
โทษแล้ว เฮ็ดเจได้ใครวะ
เธอไปถ่ายคลิปมองหาหม้องนี้สมมุติตัวเป็นหน้าเอื้อยโตบัดนี้ตัวก็สิได้ถ่ายลง
นั่นแหละ
ไปดำไร่ดำนา
โอ้แห่แต่เนี่ยมันมีสัญญาณแล้ว
ฮะ
ผมมีสัญญาณ
บ้านเอื้อยไทยนะบ่สัญญา
เออ
ก็เรากูเลยอยากกินข้าวปุ้นอีกเด้อเฮ้ยเอ้ย
เออ
ไปกินข้าวปุ้น
ป้ามามื้ออื่นแล้วเนาะ
อ่ะ
แล้วสิเคลียร์พุ่นแหละเออแต่มันสิได้แก้ข่าวพี่น้องมันสิบ่มีเวลามากิน
อีกแล้ว น้ำยาไก่บ้านมันก็สิแบบ
เนาะ ตีนแน่นๆๆๆ ตีน
กินปลาเผา
ขอโทษนะ
ตีนไก่เด้อพี่น้อง บ่แม่นตีนคนเด้อ
เจซี่อยากกินตีน
เดี๋ยวคุณแม่สิว่าแม่น้องเท็นเอาอีกแล้วเด้อ พูดอะไรอีกแล้ว
จะสองมื้อก็สิจื่อได้แล้ว สองมื้อ พี่น้องบอกสองมื้อสิได้แล้ว
อีกจักหน่อยก็แล้ว แต่การแล้วสาวจ่อยก็เบิ่งเป็นพี่น้อง ว่าวิดีโอแล้วหรือบ่แล้วนางก็ฮู้เนาะ
ลองบอกนะพี่น้องก็
จื่ออยู่
ยังบ่จื่อนะ บ่ต้องบอกอีกสองเทื่อสามเทื่อ
บ่เป็นหยัง ไผสิเป็นน่ะบอกเทื่อเดียวเนาะ สมมุติว่าบ่มีไผเป็นดอก สาวจ่อยเทื่อเดียว จิ้มปุ๊บนี่ ต้องเข้าไปในนี้ ยูทูบเนาะ ถ้าโตสิเข้าไปในนี้ โตก็ต้องเข้าไปในนี้
เออ ก็เคยเห็นอยู่ ได้เลย
อันนี้น่ะเป็นบ่แม่น
เออ เป็นอันนี้ เออ ตัดต่อกับลงมันอันเดียวกันบ่ มันคนละส่วน
โตเข้าไปนี่
ตัวนี้มา
นี่ อัปโหลด ตัวสูงสุด ตึ๊บ ตัวจิ้มเข้าไป ตัวสิโหลดตัวใด ตัวใดตัวก็เบิ่งว่าตัวใดคลิปนำหลังคลิปก่อนนะ ตัวก็พยายามลงแบบ เออ
สักสี่แล้ว นี่มันเนาะ ลงได้แต่มาแล้ว ก็ใช่ แล้วก็พอขึ้น เพราะว่าคือเจ็บท้องมา
มันบ่กินข้าวบ่
ถ้ากินข้าวเนาะ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิสอนสาวจ่อยก่อนพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ ไปเด้อพี่น้อง
กดติดตามช่องเจ๊ก็ลาไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กดให้แน่จ้ะ
ครับ หรือว่า